สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมร้านน้อง
น้องฝ้าย
น้องฝ้ายนะครับผม วันนี้นำเสนอเมนูส้มตำนะ ที่กองแปเหนือครับผม นี่นะ เดี๋ยวเรามาตำดูนะครับผม ตอนนี้ใส่กระเทียมไปนะ สี่กลีบนะ ตำใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว ใส่เลยครับแม่ค้า แม่ค้าชื่ออะไรนะ
ชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อฝ้ายค่ะ นี่นะ
พอแล้วเนาะ
ใส่พริกเข้าไปครับ นี่นะ ถ่ายดูใกล้ๆ เลยเนี่ย นี่นะ อ่ะ มาเลย มาเลย ค่ะ ทำโยนใส่ไปเลยครับ ดูในครกเลย โอเค วันนี้เรามากินส้มตำ
ค่ะ
มื้อเที่ยงนะ นี่นะครับ ใส่มะเขือส้ม ปลูกเองหรือเปล่าเนี่ย
ปลูกเอง ทำเอง ปลอดสารพิษค่ะ
เออ มะนาวสองกลีบ หอมๆ เลย นี่นะ อยู่ในครกเลยนะครับ หอม
ผงชูรส
ผงชูรสเยอะๆ แซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ต่อไป
ถั่วนะคะ ถั่ว
ถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวนี่ก็ปลูกเองนะ
ปลูกเองทุกอย่างค่ะ
เอ้า ปลูกเองทุกอย่างนะ นี่ โอ้ หอมๆ ครับ นะ ตำ ตำ ตำครับผม อันนี้แกนที่ยาวมากครับ เออ
ปลาร้า
ไป นะคะ ปลาร้าครับผม ตามด้วยปลาร้านะ เออ ปลาร้าสองช้อนนะครับ ต่อไป
ค่ะ
อะไรนะ
น้ำตาลปี๊บ
ใส่อะไรนะ
น้ำตาลปี๊บ
เอาน้ำตาลปี๊บ ใส่ไปนิดหน่อยครับ หวานน้อย โอเค พอ
น้ำปลา น้ำปลา
น้ำปลา ใส่ไปเลย โซะๆ ไปเลย ครับ เดี๋ยวนะครับ คุณลูกค้าแป๊บหนึ่ง โอ้ หอมหอม วันนี้เรามาตำแตงกวานะครับผม ตำแตงกวาจากยอดดอยนะ
ปลูกเองทุกอย่างนะคะ
ดูสับๆ นะครับผม สับใกล้ๆ เลยครับ น่ากินจังเลย FC มากินด้วยกันนะ มื้อเที่ยงนะ
ที่บนดอย
ครับผม
เอาเลย
เอาละครับ นี่มาดูในครกด้วย
วัยรุ่นนะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะ อร่อยละ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ทานแล้วใช่ไหมครับ ไม่ทาน เตรียมจานมาเลย ใส่เลยครับ ใส่ในนี้เลย